ห้าสัญญาณความรักถึงเวลาแยกทางกัน หนึ่ง ทั้งคู่เริ่มพูดจาไม่ให้เกียรติกัน ใช้คำหยาบคายทุกครั้งที่ไม่พอใจ เหมือนไม่มีความรู้สึกรักกันแล้ว สอง ไม่เคยยอมเวลาทะเลาะกัน มีแต่เอาชนะกัน ไม่ปรับความเข้าใจกัน สาม สื่อสารกันน้อยลง วันๆแทบไม่คุยกัน หน้าบึ้งตึงใส่กันตลอดเวลา สี่ ไม่มีความอดทนต่อกัน ไม่คิดให้อภัยกัน ไม่ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของอีกฝ่าย ห้า ไม่ช่วยเหลือกัน ไม่เต็มใจที่จะทำให้กัน คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ที่คุณต้องจัดการเองได้นะครับ